สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ 22 มิถุนายนนะครับ 19:33 น.นะครับ ผมอัปเดตภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับผมอัปเดตไว้ที่ กลุ่ม Go Trader นะครับ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับมีคลิปตอนบ่ายที่อัปเดตไว้อยู่นะครับ มีภาพกราฟิกที่ผมแนบไว้ด้วยนะครับ อธิบายภาพแบบนี้นะครับถ้าเราดูใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับเราตี trend line ตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้คือ High ของเมื่อกลางวันนะครับ191790นะครับหลังจากนั้นเขาปรับลงมานะครับพอปรับเสร็จนะครับถึงสำคัญเขาดีดกลับพอดีดกลับเนี่ย pattern ถ้าเราตี trend line แบบนี้นะครับมันอาจจะไปติดตรงแนวสำคัญนะครับ1 trend line 2 Fibo สำคัญก็คือ1785นะครับ1787 1788แต่นี้นะครับถ้าไม่ผ่านเขาจะลงมาทางนี้ นะครับแต่ถ้าในกรณีว่าผ่านก็จะปรับขึ้นนะสรุปว่าเขาเลือกลงนะฮะถ้าอย่างนั้นเรามาดูกราฟกันนะครับ ตัวกราฟเนี่ยวันนี้เราใช้ MT5 เหมือนเดิมนะครับให้ดูภาพความหมายที่ผมให้ดูก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวเราย้อนมาดูนิดนึงนะครับ ลักษณะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับถ้าเรามอง การเคลื่อนที่มันขึ้นในทางนี้ใช่ไหมครับถ้าเราดูในภาพเล็กๆนิดนึงนะ time frame สัก1ชั่วโมงนะภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับเรามองกลับไปดูนะครับอันนี้คือ high ของ วันศุกร์นะครับอันนี้คือ low ของวันศุกร์ที่เขาทิ้งลงมาตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับขึ้นมาทิศทางประมาณนี้นะครับซึ่ง เราใช้ high ตัวนี้ low นี้นะครับลองวัดดูนะเมื่อเช้าเนี่ยที่ไปติด เหตุผลนะครับเขาไปติดตรงนี้ ประมาณนะครับโดยประมาณติดแนวประมาณ Fibo 61 81% นะครับติดตรงนี้นะแล้วก็พักลงมาลักษณะการพักลงมาแบบนี้นะครับเราต้องตี trend line ไว้ครับ ผมตี trend line ให้ผ่านทุกแนว นะครับพอผ่านทุกแนวเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่า ชุดเนี่ยมันจะลงมาใช่ไหมครับสังเกตว่ามันลงมา พอมันลงมาใช่ไหมครับลงมา ตอนนี้กำลังลงต่อเลยนะพอลงมานะครับมันก็ดีดกลับทีนี้ถ้าตามรูปเนี่ย ผมวัดไว้อยู่ว่ามันจะดีดกลับไปติดตรงนี้เห็นไหม นะครับคือ มันมีตัวเลขเนี่ยสำคัญอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมครับติดตรงนี้ก็ trend line match กันพอดีนะก็จะลงถ้าอย่างนั้นนะผมตีเป้าลงนะ สำหรับคนที่ sell มานะ target การลงมันจะลงได้ลึกพอสมควรนะ มันก็จะลงมาตรงนี้นะ กำลังลงแรงเลยนะครับ ก็มันจะลงมาประมาณนี้นะครับ นะครับมันจะลงประมาณนี้สำหรับคนที่ผมตีเข้ากลุ่มไปนะคือความหมายเดียวกัน นะครับ ผมอธิบายนิดนึงนะ ความหมายเดียวกันนะคือ target มันก็มองลงทางนี้นะตามที่เราคลาวกันไว้นะครับแต่อันนี้ผมวัดวิธีวัดเขาเรียกว่า projection ลงมานะครับถ้าลงมาก็ จะลงมาแนวพวกนี้นะถ้า 100% ก็ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันลงไปสัดส่วนขยายลงมานี่เลยนะ ดูดีๆนะครับถ้ามันหลุดแนว100มา1774เดี๋ยวเขาจะลงมาตรงนี้เลยนะครับ 7 1 7 7 1 1 7 6 9 1 7 6 5 นะดูตรงนี้ก่อนละกัน ระวังดีดตรงนี้นะครับ อาจจะดีด rebound กลับไปแล้วก็ค่อยลงมาใหม่ก็ว่ากัน แต่เบื้องต้นนะอาจจะลงมาทางนี้ได้นะ ไอเดียของ XAU ภาคค่ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ